ประวัติโคมล้านนา โคมล้านนาหรือ โคมไฟล้านนา เป็นหนึ่งในงานหัตถกรรมและประเพณีที่สำคัญของภาคเหนือของประเทศไทย โดยเฉพาะในเขตล้านนา พื้นที่ครอบคลุมจังหวัดเชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง แพร่ น่าน และอื่นๆ ซึ่งมีความเกี่ยวข้องกับความเชื่อทางพุทธศาสนา และประเพณีท้องถิ่นมาช้านาน ความเป็นมา คำว่า โคม ในภาษาล้านนาหมายถึง สิ่งที่ให้แสงสว่าง โคมล้านนาจึงถูกสร้างขึ้นมาเพื่อใช้ในงานประเพณีทางศาสนา เช่นประเพณียี่เป็ง ลอยกระทงของภาคเหนือ โดยมีความเชื่อว่าการจุดโคมเป็นการบูชาพระพุทธเจ้าเทวดาหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และยังเป็นการปล่อยเคราะห์ปล่อยทุกข์ให้ลอยหายไปกับแสงไฟ วิธีทำโคมล้านนา แบบแขวน หนึ่ง เตรียมโครงใช้ไม้ไผ่ เหลาเป็นโครงรูปทรงต่างๆ เช่น ทรงกลม ทรงหกเหลี่ยม สอง ติดกระดาษใช้กระดาษสาแปะรอบโครงให้ทั่ว สาม ตกแต่งวาดลายหรือติดกระดาษสีเพิ่มเติมให้สวยงาม สี่ ติดสายห้อยเพื่อให้โคมดูอ่อนช้อย และพลิ้วไหวเมื่อโดนลม ห้า ใส่เทียนหลอดไฟใช้ให้แสงสว่างในยามค่ำคืน